นอนภาวนา นอนหงายหรือนอนตะแคงก็ได้ อย่าหัวทับมือ เพราะจะทับเส้นเลือด ใช้หมอนสามเหลี่ยม ที่สูงกว่าหมอนทั่วไปหน่อยๆ นั่งมากจะปวดเอว แรกๆจะง่วงนอน การแก้ไข อย่าทานมาก เมื่อจิตสงบเพ่งเบาๆที่ฐานภายในกาย จุดเดียวเช่นที่หน้าผาก การเพ่งกระแสจิตจะแรง ทำให้ต่อเนื่อง เมื่อพอเพียงแล้ว ความง่วงและการตกใจ ก็จะหมดไป จิตสงบเพ่งเบาๆ แล้วก็พิจารณา คือนึกให้สลาย จะได้สมถะวิปัสสนา